วิเคราะห์โจทย์ Eng จริงจังซิวันนี้ความยากอยู่ที่ระดับ Easy 3 หรือเกือบง่าย ถ้าตอบถูกคุณเก่งมาก ถ้าตอบผิดไม่เป็นไร แต่เราจะมาดูกันว่าเพราะอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรกนะครับ Did you blank Lisa last night? ข้อนี้ตอบอะไรมาดู choice กัน ข้อ A see นะครับ อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งแปลว่ามอง ดู หรือแปลว่าพบเจอก็ได้นะครับ ข้อ B sees อันนี้ verb ช่องหนึ่งเติม s ข้อ C saw อันนี้ verb ช่อง 2 ข้อ D seen verb ช่อง 3 ข้อนี้ตอบอะไร มีเวลาให้ 5 วินาที พร้อมแล้วไปครับ เวลาที่เราแก้โจทย์ภาษาอังกฤษนะครับ อยากให้เราเองสมมุติตัวเองเป็นคุณนักสืบ ที่คอยช่างสังเกตมองหาคำใบ้ที่ซ่อนอยู่ให้เจอ เพื่อจะไขปริศนาให้ได้นะครับ โอเค ข้อนี้ครับคุณนักสืบคำใบ้อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่คำว่า did นะครับ did นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย last night หรือเปล่านะครับ last night แปลว่าเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ว่าคำใบ้ที่ถูกต้องคือคำว่า did นะครับ ถ้ามี do does did ต้องตามด้วยกริยาที่ไม่ผันรูป v1 เสมอ ตัวอย่างเช่น Do you believe in Jesus? คุณเชื่อพระเยซูไหมนะครับ do ใช้คู่กับ believe นะครับ ต่อมา Does Angela have a boyfriend? Angela มีแฟนหรือยังนะครับ Does ใช้คู่กับ have นะครับ ต่อมา Did Jenny go out with Jisoo yesterday? เมื่อวานเจนนี่ไปเที่ยวกับจีซูหรือเปล่านะครับ Did ก็ใช้คู่กับ go นะครับ verb ช่องหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ครับ มีคำว่า did ต่อให้มีคำว่า last night ก็ตามนะ เราจะไม่ใช้ verb ในอดีตนะครับ แต่เราจะใช้ verb ช่องหนึ่งเสมอ ดังนั้นข้อนี้ตอบ A นะครับ Did you see Lisa last night? คุณได้เจอลิซ่าเมื่อคืนนี้หรือเปล่า โอเคนะครับ ข้อต่อมา Children told Mr. Tim he was too old to blank back to college. เด็กๆบอกคุณทิมว่าเขาแก่เกินไปที่จะอะไรบางอย่างกลับไปวิทยาลัย มาดู choice กันนะครับ ข้อ A goes อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งเติม es ข้อ B go verb ช่องหนึ่งข้อ C going verb ing และข้อ D went verb ช่อง 2 ของ go ข้อนี้ตอบอะไร 5 วินาที พร้อมแล้วไปครับ เหมือนเดิมครับคุณนักสืบข้อนี้คำใบ้อยู่ที่คำว่า to นะครับ to คำกริยาที่ตามหลัง to จะต้องเป็นกริยาที่ไม่ผันรูป v1 เสมอ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อ B นะครับ go Children told Mr. Tim he was too old to go back to college เด็กๆบอก Mr. Tim ว่าบอกคุณทิมว่าเขาแก่เกินไปที่จะกลับไปที่วิทยาลัยแล้วนะครับหมายถึงว่าแก่เกินไปที่จะกลับไปเรียนที่มหาลัยนั่นเองนะครับ โอเค ข้อต่อไปครับ Is Devin blank in the library right now? Devin กำลังอะไรบางอย่างในห้องสมุดตอนนี้หรือเปล่า มาดู choice กันนะครับ ข้อ A studies verb ช่อง 1 เติม es ข้อ B study verb ช่อง 1 ธรรมดา ข้อ C studied verb เติม ed และข้อ D studying verb ing ข้อนี้ตอบอะไร 5 วินาที ลองเดานะครับ ไป โอเค คุณนักสืบครับ ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่คำว่า is นะครับ is อันนี้คือ verb to be นะครับ verb to be มีอะไรบ้าง be is am are was were ต้องตามด้วย 2 อย่างเท่านั้นนะครับ คือ verb ช่อง 3 หรือ verb ที่เติม ed หรือ verb ing นะครับ ดังนั้นข้อ A ที่เป็น verb ช่อง 1 เติม es studies ผิดนะครับ ข้อ B study verb ช่อง 1 ธรรมดาก็ผิด ทีนี้เหลือ studied กับ studying ตอบอะไรดีครับ มีคำใบ้เพิ่มเติมนะครับ คือคำว่า right now right now นะครับ แปลว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้นะครับ ดังนั้นเหตุการณ์นี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าข้อ C เนี่ย verb เติม ed คือเหตุการณ์ในอดีต ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นะครับ studying Is Davin studying in the library right now? Davin กำลังศึกษาอ่านหนังสืออะไรบางอย่างอยู่ในห้องสมุดตอนนี้ใช่ไหมนะครับ โอเค ข้อต่อไปครับ ข้อ 4 นะครับ Matthew blank a tax collector but he became Jesus' disciple. Matthew นะครับ อะไรบางอย่างกับ a tax collector นี่เป็นอาชีพนะครับ คนเก็บภาษีอาชีพหนึ่งในสมัยก่อนนะครับ but he became ก็คือเขากลายเป็น Jesus disciple disciple แปลว่าสาวกนะครับ หรือว่าลูกศิษย์เนาะเขากลายเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูนะครับ มาดู choice กัน ข้อ A Was อันนี้ verb ช่อง 2 ข้อ B is verb ช่อง 1 ข้อ C were อันนี้ verb ช่อง 2 ข้อ D being verb ing ข้อนี้ตอบอะไรครับ มีเวลาให้ 5 วินาทีลองเดานะครับ ไปครับ โอเค นักสืบครับ ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่คำว่า Matthew นะครับ ประธานของประโยคนั่นเอง มาดูกัน I นะครับ ใช้คู่กับ I am I was แล้วก็ I were นะครับ ส่วน you we they กลุ่มคนใช้กับ are กับ were นะครับ แล้วก็ he she it แล้วก็ชื่อคนเนี่ยใช้กับ is กับ was นะครับ ดังนั้น Matthew ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นชื่อคนต้องใช้คู่กับ is หรือ was นะครับ ดังนั้นข้อ C ที่เป็น were เนี่ยผิดนะครับ ส่วนข้อ D ล่ะ being ผิดไหม มาดูกัน being นะครับ verb ing จะต้องมี verb to be นำหน้าอย่างเช่น is being หรือ was being นะครับ เช่น Matthew is being หรือ Matthew was being แต่ข้อนี้นะครับ โจทย์ไม่มีมาให้ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน เหลือ was กับ is ตอบอะไรดีครับ ต้องดูคำใบ้เพิ่มเติมนะครับ อยู่ที่คำว่า became นะครับ became became นี่คืออะไร became คือช่องสองของคำว่า become ที่แปลว่ากลายเป็นนะครับ become became become ดังนั้นข้อนี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ เพราะใช้ became ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะครับ was Matthew was a tax collector but he became Jesus' disciple. Matthew เคยเป็นคนเก็บภาษี แต่เขาได้กลายมาเป็นสาวกของพระเยซูในภายหลังนั่นเอง โอเคนะครับ ข้อ 5 His grandchildren are very proud blank him. ลูกหลานของเขาภูมิใจมากๆนะครับในตัวเขาข้อนี้ตอบอะไรมาดูกัน ข้อ A with ข้อ B at ข้อ C of ข้อ D about ต้องตอบอะไรครับ 5 วินาทีลองเดานะครับ พร้อมแล้วไปครับ โอเค ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่คำว่า proud นะครับ proud proud of นะครับ อันนี้เป็นสำนวนนะครับ proud of แปลว่า ภูมิใจในอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ต้องตามด้วยคำนามหรือ verb ing นะครับ ตัวอย่างเช่น I am proud of you. I am proud of you. ฉันภูมิใจในตัวคุณมากนะครับ I'm very proud of myself. I'm very proud of myself. ฉันภูมิใจในตัวเองมาก อันนี้รักตัวเองนะครับ ต่อมา I'm proud of being Thai. I'm proud of being Thai. ฉันภูมิใจในความเป็นไทยของตัวเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ proud ต้องใช้คู่กับ of นะครับข้อ C นั่นเอง His grandchildren are very proud of him. ลูกหลานของเขาเนี่ยภาคภูมิใจในตัวของเขามาก ๆ นั่นเองนะครับ โอเค ข้อ 6 Tony blank at Stanford University. Tony นะครับกำลังอะไรบางอย่างที่มหาวิทยาลัย Stanford นะครับ มาดู choice กัน ข้อ A is studies อันนี้เป็น verb to be บวก verb ช่อง 1 เติม es แปลว่ากำลังเรียนนะครับ ข้อ B is studying verb to be กับ verb ing ข้อ C is study verb to be กับ verb ช่อง 1 แล้วก็ D studying อันนี้ verb ing ข้อนี้ตอบอะไรครับ 5 วินาทีพร้อมแล้ว ไปครับ โอเค คุณนักสืบครับ ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ choice นะครับ สังเกตว่ามีคำว่า is นะครับ เหมือนกันนะครับ is คือ verb to be นะครับ be is am are was were ต้องตามด้วย verb ช่อง 3 หรือ verb ing นะครับ ดังนั้นข้อ A verb to be บวก verb ช่อง 1 เติม es ก็ผิดนะครับ และข้อ C verb to be บวก verb ช่อง 1 เฉยๆ ก็ผิดเหมือนกัน ส่วนข้อ D นะครับ อันนี้เป็น verb ing แต่ว่าทำไมครับ ไม่มี is มาให้นะครับ ไม่มี verb to be มาให้ ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ เหลือแค่ข้อเดียวคือข้อ B นั่นเองนะครับ Tony is studying at Stanford University. Tony กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย Stanford นั่นเองนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 7 We will be blank for her at the station. เราจะครับพวกเราจะอะไรบางอย่างเพื่อเธอที่สถานีทำอะไรมาดูกัน ข้อ A wait แปลว่ารอหรือคอยนะครับ verb ช่องหนึ่งก็ B waits อันนี้ verb ช่องหนึ่งแต่ว่าเติม s ข้อ C waited อันนี้ verb เติม ed ส่วนข้อ D waiting อันนี้ verb ing ข้อนี้ตอบอะไรครับ มีเวลาให้ 5 วินาที พร้อมแล้ว ไปครับ โอเคครับ คุณนักสืบข้อนี้คำใบ้อยู่ที่คำว่าอะไรครับ อยู่ที่คำว่า be นะครับ verb to be นั่นเอง be is am are was were ต้องตามด้วยอะไรครับ verb ing นะครับ แบบนี้เรียกว่า active นะครับ ประโยค active คือประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำตัวอย่างเช่น John is cooking spaghetti.
จอห์นนะครับกำลังทำสปาเกตตี้นะครับ is cooking นะครับ verb to be ตามด้วย verb ing ประธานเป็นผู้กระทำส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ be is am are was were ตามด้วย verb ช่อง 3 แบบนี้เรียกว่า passive แปลว่าประธานเนี่ยถูกกระทำนะครับ ตัวอย่างเช่น The spaghetti was cooked by John นะครับ สปาเกตตี้เนี่ยถูกปรุงด้วยจอห์นนะครับ หรือแปลเป็นประโยคว่าสปาเกตตี้เนี่ยเป็นฝีมือของจอห์นนะครับ สปาเกตตี้เป็นประธานนะครับ ถูกปรุงนะครับ ถูกผัดโดยจอห์นนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ ข้อ A นะครับ we will be wait อันนี้ผิดนะครับ verb ช่องหนึ่งไม่ได้นะครับ we will be waits อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ verb ช่องหนึ่งเติม s เหลือ waited กับ waiting นะครับ ตอบอะไรดี ประธานคืออะไรครับ ประธานคือพวกเรานะครับ พวกเราเป็นฝ่ายรอหรือเป็นฝ่ายถูกรอครับ พวกเราเป็นฝ่ายรอนะครับ เป็น active ดังนั้นต้องตอบข้อ D นะครับ We will be waiting for her at the station. พวกเราจะรอเธอที่สถานีนั่นเองนะครับ โอเค ข้อ 8 You can blank English online blank คุณสามารถอะไรบางอย่างภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ แล้วก็ blank มาดูกัน ข้อ A practices กับ every day practices แปลว่าฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับ every day แปลว่าทุกวันนะครับ อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งเติม s นะครับ แล้วก็ every day เว้นห่างกันนะครับ ข้อ B practice กับ every day อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งแล้วก็ every day เขียนห่างกันนะครับ ข้อ C practices กับ every day อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งเติม s แต่ every day เขียนติดกัน ข้อ D practice กับ every day อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งแล้วก็ every day เขียนติดกัน โอ้ อันนี้มี 2 ข้อนะครับ มี 2 คำตอบ ข้อนี้ตอบอะไร 5 วินาที พร้อมแล้ว ไปครับ โอเคครับ คุณนักสืบ ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่ไหนครับ เริ่มจากคำว่า can ก่อนนะครับ can can คืออะไรครับ คือ modal verb นะครับ ต้องตามด้วยกริยาที่ไม่ผันรูป v1 เสมอ 10 คำจำขึ้นใจ อันนี้คือ modal verb ที่เจอบ่อยใช้บ่อยนะครับ ในข้อสอบในชีวิตประจำวันนะครับ มีอะไรบ้าง may might shall should will would can could must ought to นะครับ เจอ 10 คำนี้เมื่อไหร่ต้องตามด้วยกริยาที่ไม่ผันรูป v1 เสมอ ดังนั้น ข้อที่ถูกต้องคืออะไรครับ practice นะครับ practice ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ practices เติม s ผิดนะครับ ข้อ C ก็เหมือนกัน practices เติม s ก็ผิดนะครับ ทีนี้โอเคได้ละคำแรกมาแล้วครับ practice verb ช่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ every day นะครับ เว้นหรือว่าเขียนติดกันอันไหนถูกนะครับ มาดูกัน every day ที่เขียนไม่ติดกันแบบนี้นะครับ จะเป็น adjective บวกคำนามนะครับ แปลว่า ทุกวันที่มักจะวางไว้ท้ายประโยค ตัวอย่างเช่น I wake up early every day ฉันตื่นเช้านะครับ เป็นประจำทุกวัน สังเกตไหมครับว่าอยู่ท้ายประโยคนะครับ every day นะครับ ส่วน every day ที่เขียนติดกันเนี่ย เป็น adjective เฉยๆนะครับ แปลว่า ประจำวัน ซึ่งต้องอยู่หน้าคำนามเสมอ ตัวอย่างเช่น Wake up early is my everyday routine. การตื่นเช้านะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของฉัน Every day นะครับ จะต้องอยู่หน้าคำนามนะครับ everyday routine กิจวัตรประจำวัน ดังนั้นข้อนี้ครับ every day อยู่ที่ไหนครับ อยู่ท้ายประโยคต้องตอบข้อ B นะครับ You can practice English online every day นะครับ คุณสามารถฝึกภาษาอังกฤษผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกๆวันเลยนะครับ โอเค ข้อต่อไปครับ ข้อ 9 นะครับ Lisa loves to blank English online blank Lisa นะครับ รักที่จะทำอะไรบางอย่างกับภาษาอังกฤษ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ มาดู choice กัน ข้อ A study every day อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งแปลว่าเรียนนะครับ แล้วก็ every day เขียนเว้นกันนะครับ ข้อ B studies แล้วก็ every day อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งเติม es นะครับ แล้วก็ every day เขียนเว้นกัน ข้อ C studied อันนี้เป็น verb เติม ed every day เขียนติดกัน และข้อ D studying แล้วก็ every day เขียนติดกัน อันนี้เป็น verb ing ข้อนี้ตอบอะไรครับ มีเวลาให้ 5 วินาที พร้อมแล้ว ไปครับ โอเค คุณนักสืบครับ ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่คำว่า to นะครับ to คำกริยาที่ตามหลัง to ต้องเป็นกริยาที่ไม่ผันรูป v1 เสมอโอเคครับ คราวนี้ง่ายเลย มีแค่ 1 ข้อเท่านั้นคือข้อ A นะครับ ใช่ไหม เพราะว่าข้อ B เนี่ยเป็น v1 เติม s นะครับ ผิดนะครับ ข้อ C v1 เติมเป็น verb เติม ed ก็ผิดนะครับ ข้อ D verb เติม ing ก็ผิดนะครับ ฉะนั้นตอบข้อ A ได้เลยนะครับ ส่วน every day นะครับ เขียนติดกันเมื่อกี้เพิ่งบอกไปใช่ไหมครับ every day นะครับ ที่เขียนไม่ติดกันเป็น adjective กับคำนาม แปลว่า ทุกวันวางไว้ท้ายประโยค ส่วน every day เขียนติดกันเป็น adjective เฉยๆ แปลว่าประจำวันต้องใช้คู่กับคำนามนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ A นะครับ Lisa loves to study English online every day. Lisa นะครับ รักนะครับ ชอบที่จะศึกษาเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านช่องทางออนไลน์เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะครับ โอเค ข้อต่อไป ข้อ 10 นะครับ Doing English quizzes has blank my blank routine. การทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษนะครับทำอะไรบางอย่างกับกิจวัตรของฉัน มาดู choice กันนะครับ ข้อ A became อันนี้เป็น verb ช่อง 2 ของ become นะครับ แปลว่ากลายเป็น แล้วก็ every day เขียนห่างกัน ข้อ B became เหมือนกัน แต่ every day เขียนติดกัน ข้อ C become อันนี้เป็น verb ช่อง 3 ของ become นะครับ แล้วก็ every day เขียนห่างกัน ข้อ D become verb ช่อง 3 เหมือนกัน แล้วก็ every day เขียนติดกันนะครับ ข้อนี้ตอบอะไร 5 วินาที พร้อมแล้ว ไปครับ โอเค เหมือนเดิมครับคุณนักสืบ ข้อนี้คำใบ้อยู่ที่คำว่า has นะครับ has เก่งมากนะครับ เมื่อเจอ has have หรือ had ให้มองหา verb ช่อง 3 หรือ verb ed ก่อนเสมอนะครับ ในกรณีนี้คือคำว่า become นะครับใช่ไหม verb ช่อง 1 นะครับ became verb ช่อง 2 แล้วก็ become verb ช่อง 3 ดังนั้นข้อ A นะครับ verb ช่อง 2 ก็ผิดนะครับ has ต้องใช้คู่กับ verb ช่อง 3 หรือ verb ed เท่านั้นนะครับ ข้อ B ก็เหมือนกัน became นะครับ ผิด ทีนี้ข้อ C ก็ become ข้อ D ก็ become แต่ว่า every day เนี่ยเขียนห่างกันกับเขียนติดกัน ตอบอะไรดีมาดูนะครับ every day ที่เขียนติดกันคือ adjective นะครับ แปลว่าประจำวัน ต้องอยู่หน้าคำนามเสมอนะครับ ส่วน every day นะครับ ที่เขียนไม่ติดกันจะเป็น 2 คำคือ adjective นะครับ every กับ day นะครับคำนามนะครับ แปลว่าทุกวัน แล้วก็มักจะวางไว้ท้ายประโยคนะครับ ข้อนี้ครับมีคำนามไหมมีคำว่า routine นะครับที่แปลว่ากิจวัตรนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบข้อ D นะครับ Doing English quizzes has become my everyday routine. การทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษได้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของฉันไปแล้ว โอเคนะครับ เก่งมาก คำคมประจำวัน Experience is the best teacher. ประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด การฝึกภาษาอังกฤษนอกห้องเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงภาษาอังกฤษ การดูหนังดูซีรีส์เป็นภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่การเปิดซับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รวมถึงการอ่านบล็อก อ่านบทความที่เป็นภาษาอังกฤษ การฝึกพูดคุยกับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมดนี้คือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับชีวิตของเรา และอย่าลืมนะครับว่าประสบการณ์ก็คือครูที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ก่อนจากกันขอแตะปุ่มไลค์ให้กัน1ครั้ง และกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และฝากการบ้าน1ข้อนะครับ ให้เพื่อนๆลองตอบในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะไปเฉลยให้ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ